อ๋อนี่จะเอาสแลนมาบังฝนให้ไก่ จะบังให้ไก่ฝนสาด อันนี้เขาโอ้ให้กินจาวมะพร้าวด้วย นี่วันนี้แวะมาบ้านเขานี่ก็ดูไก่เขาอีกแล้ว เอ๊ะมีแต่ตัวผู้
มีแต่ตัวผู้พี่
แล้ว เลี้ยงไว้ให้ใครนี่
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ดู
เลี้ยงไว้ดูเฉยๆนี่นะ นี่ ไม่ ชีวิตขาดไก่ไม่ได้ ไปไหนต้องมีไก่ ไม่มีไก่ก็มีหนู
เราบาลเลย
No
ใช่พี่ใช่
ยัง เพิ่งเดินใส่ปุ๋ยเสร็จเมื่อกี้นี่
คุยยัง
ปุ๋ยต้นไม้ เอา ไม่ใช่ไปบังไก่ฝั่งนู้นบ่ บังฝั่งนี้ บังไอ้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้สวยไป
ตัวเนี้ย
นี่ตัวนี้ก็สวย ไหนดูหน่อย อีดูหน่อยนะ ดูหน่อยก็ไม่ได้เว้ย เออมีทั้งเพาะเมล็ดด้วย
เพาะเอง
ไอ้จ๊ะมันเพาะ
เขาปลูกได้ไหม
ก็ปลูกมาแล้วสองปีแล้วเนี่ยต้นยังเหลือหัวเข่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้มันปลูกพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะมันเพาะเม็ดอ่ะ แต่มันไม่ตายนะมันอยู่สองปีนี่จะสามปีแล้วต้นยังอยู่แค่นั้นอ่ะ
แล้วเมล็ดอื่นใช่ไหม
ฮะ
ของพี่ไม่ใช่
คนภาคใต้ อะไรแล้วพี่จะใส่ใจมันมาก
ดูไปมันน่าจะไม่ต้องโอ๋นะพี่ทุเรียน
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาปลูกทิ้งกันแล้วมันก็รอด
ถ้าเป็นลูกโอ๋แล้วมันจะตายพี่ดูเลย
ถ้าเราถนอมมันมากไปมันตายจริงด้วย
นั่นแหละลูกโอ๋พี่
นี่ธุรกิจของเขาอีกแล้วเนี่ยชำต้นไม้ เนี่ยคือเขาเนี่ยไม่เคยว่างเลยเนี่ยตรงนี้ก็ชำต้นไม้อีกแล้ว ฝั่งโดมฝั่งนู้นน่ะเยอะเลยนะครับเขาขายต้นไม้ นอกจากห่อข้าวต้มเป็นแล้ว
ขายทุกอย่างพี่
ขายทุกอย่างดูนี่เนี่ยนี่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 ดูกระท่อมเขาเนี่ย มันเหมือนรถบัสเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วพี่เดี๋ยวใส่กระจกกัน
เอาพวงมาลัยมาใส่ข้างหน้าหน่อย
เดี๋ยวรอวาดรูปเนี่ยรอช่างศิลป์มาเนี่ย
โอ้ไข่ช่างศิลป์อะ
โอ้หลานหลาน
อย่าบอกว่าพี่อันนะ
โอ้ยหลานอะไรเราพี่
<laughs>
เมื่อวานก็ไปตีอยู่
ไม่รู้เล่ายิว่าผมเป็นคนสุรินทร์ เหล้าผมไม่กินบ่กินข้าวเป็นอาหาร